พร้อมแล้วบอก
โอเค
หนึ่งสองสาม ได้ มีกับเฟรม ได้
เวลา
สวัสดีครับ
อ่ะพี่เล็กสวัสดีค่ะ
อ่าอย่าให้ ให้มอเตอร์ทำงานเดี๋ยวฉันอยู่
อ่าโอเค ถ่ายขานะ
เดี๋ยวชะลอก่อน อ่าถ่ายข้างหน้าถ่ายข้างใน รอนะชะลอนะ
เดี๋ยวจะตัดเสียงเลยนะ นะ
อ่า
ถึงจะมีเสียงพูดก็ไม่ได้
ก็ เอา ไม่ใช่หมายถึงว่า
อุ้มนะ อาจจะข้างหลังก็ได้ ต้องไปดูภาพเอาเองนะ เพราะว่าแสงมันสะท้อน ดูข้างหลังเราไม่ได้มอง ข้างหน้าเนาะไม่รู้ว่า จับ
ต้องต้องคือต้องไปดู โอเค เป็นที่น่าพอใจแล้วครับในเฟสแรกและเฟสสอง เฟสแรกก็คือจักรยานปั่นด้วยขาตัวเอง เฟสที่สองก็คือ ใช้มอเตอร์นะ เมื่อสองวันก่อนนี้เอามอเตอร์มาใส่ละ เป็น มอเตอร์สำหรับจักรยานก็เรียกว่า hub motor front hub motor
อยู่ตรงไหนเอ่ยมอเตอร์
เออใช่ตรงนี้
อ๋อ
ก็สามร้อยห้าสิบวัตต์ มอเตอร์สามร้อยห้าสิบวัตต์กับ controller
สามสิบหกสามสิบหกโวลต์
สามสิบหกโวลต์
โอเค
ก็ใช้ได้ดีนะไม่ ตอนแรกคิดว่าแรงจะไม่พอสำหรับพ่วงสองคนแต่ตอนนี้ แรงพอเหลือเฟือสำหรับทางราบนะแต่ทางขึ้นเขา ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ตั้งใจว่าจะใช้มอเตอร์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ เผื่อสำหรับขึ้นเขาลงห้วยอะไรต่างๆแล้วก็ เหลือเฟสสุดท้ายก็คือ มีร่มให้มัน มีร่มที่เป็นโซลาร์เซลล์
หมายถึงว่าทำเป็นแผงสี่เหลี่ยมข้างบนเหรอ
อ่าข้างบนมีร่มยาวประมาณสองเมตรกว้างเจ็ดสิบเซน เป็นโซลาร์เซลล์สองแผง
อืม
โซลาร์เซลล์สองแผงเนี่ยจะใช้ จะจ่ายพลังงานได้สี่ร้อยวัตต์ สี่ร้อยวัตต์แผงละสองร้อยวัตต์ แล้วก็
อืม
จะ ให้ ขับมอเตอร์ได้โดยไม่ต้องมี แบตเตอรี่เลยได้
อืม
สองร้อยวัตต์เนี่ยห้าแอมป์สามสิบหกโวลต์ได้สบายๆโอเค
อันนี้อันนี้ตรงนี้อะไร ตรงนี้อะไร
ตรงนี้ก็จะเป็น controller ขนาดห้าร้อยวัตต์นะ สิบสาม ใช้ได้กับ
อืม
มอเตอร์สามสิบหกโวลต์ถึงสี่สิบแปดโวลต์
อืม
จะเห็นว่าตัวมันเล็กแต่มันใช้ได้ดี
อืม
แล้วก็
นี่ไง
ตัวนี้ จะเป็น แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งซื้อมาจาก Lazada ใน Lazada เขียนบอกว่า สามหมื่น มิลลิแอมป์ฮาว
อ้าว
แต่ความจริงเป็นไปไม่ได้เลยที่ขนาดเท่านี้จะ สามหมื่น มิลลิแอมป์ฮาว อ่าแต่ที่ราคาที่ซื้อมาเพราะว่าราคามันถูก เก้าร้อย บาทนะ
อืม อ่ะ
ถ้าเกิดเอาของจริงๆ สามสิบหก โวลต์ สิบสอง แอมป์ฮาวเนี่ย มาใส่เนี่ย ถ้าราคาที่เคยเคยซื้อมาเนี่ย
อืม
ไม่ต่ำกว่า สี่พัน นะ
เบาะนี่ใช้ของอะไร
เบาะนี้ ก็ จากออนไลน์เหมือนกัน ยี่ห้อตามนี้ เราซื้อเบาะสำเร็จรูปเข้ามาใส่ สองจุด
อืม จุดอันนี้เป็นที่บรรทุกสัมภาระใช่ไหม
อันนี้บรรทุกสัมภาระ
ไว้ใส่อะไรเต็นท์เหรอ
คือ จะมีแบตสำรองไว้หนึ่งจุด สำหรับหนึ่งที่ไว้สำหรับตรงนี้
อืม
อันนี้แบตหลักอันนี้แบตสำรอง
อืม
ทั้งหมดเนี่ยแปดชั่วโมง ใช้ที่ จ่ายพลังงานห้าร้อยวัตต์ได้แปดชั่วโมงต้องได้
อืม
ไอ้ตรงนี้มาดูตรงนี้ตรงนี้ก็คือ กล่องหัวใจมันกล่องคอมพิวเตอร์มัน เกียร์ของมันก็คือ
นี่ไงนี่ไง
ห้าระดับไม่ใช่ห้าเกียร์อาจคำว่าเกียร์อาจจะ
สามสี่
สับสน
ห้าแล้วก็กลับมาหนึ่งอีกต้องถอยหลัง
เออ เออ
อืม
เราสามารถดู โวลต์จากตรงนี้ได้แรงดันที่เราใช้กับมอเตอร์เนี่ยณตอนนี้ชาร์จมาเต็มเนี่ยมันจะได้ที่จริงๆมันจะต้องสี่สิบสองโวลต์ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยเวลาเราใช้เต็มพิกัดมันสี่สิบสองโวลต์แล้วถ้ามันตกลงมาเหลือสามสิบโวลต์เราต้องเลิกใช้มันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพัง นะ
อืม
อันนี้ เป็นข้อมูลเอาไว้
อืม
โอเค เดี๋ยวไปตั้งกล้องตรงนั้น
อ่าทดสอบไปหนึ่งรอบด้วยการปั่นแล้วก็ด้วยใช้
ปั่นคนเดียวเหรอ
มอเตอร์ช่วยเนี่ยรู้สึกไงบ้าง รู้สึก
ก็ happy นะทุกอย่างเป็นไปตามคาดแล้วดีกว่าที่คาดด้วยเพราะว่า
จะ
ชอบที่มอเตอร์มันสามร้อยห้าสิบวัตต์แล้วมัน พ่วงได้สองคนนะ ออกตัวได้เร็ว ดีนะการออกตัวเนี่ยผมยังไม่กล้าเร่งแรงมากเพราะว่า สามร้อยวัตต์ กับ แบตเตอรี่แค่นี้กับ controller เท่านี้กลัวมันจะไหม้ซะก่อน
แล้วไอ้อะไรนะ เท่าที่เท่าที่ลองตะกี้เนี่ย
อืม
มีข้อกังวลอะไรบ้าง
ข้อกังวลเหรอ
อืม
ข้อกังวล ในตอนนี้นะ ก็คือ กลัวแรงมันจะไม่พอขึ้นเขาแค่นั้นนะ
โซ่ล่ะโซ่มันน่ากังวลไหม
โซ่ไม่น่ากังวล
ไม่น่ากังวล
โซ่ อ่า
ก็โอเค
อ่าตอนนี้เราซื้อโซ่แบบราคาบ้านๆ
เพื่อทดสอบก่อนใช่ปะ
มันอาจจะเอ่ออาจจะมีเสียงมีอะไรอาจจะเหล็กที่ทำเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีอ่ามันจะไม่เงียบ
อืม
แต่ถ้าเกิดในการใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราปรับปรุงคุณภาพใช้ของที่ราคาดีหน่อย
คุณภาพดีหน่อย
ทุกทุกอย่างคุณภาพดีหน่อยอ่าก็จะทำให้ทุกอย่างมันน่าเชื่อถือขึ้นเราก็มั่นใจขึ้น
อืม อืม ก็งั้นในภาพรวมก็โอเคเนาะ
โอเค
อืม
อ่าและอีกอย่างหนึ่ง handle handle bar ก็เรียก hand มันอ่ะอ่าการจับอย่างเงี้ยถือว่าไม่ถูกอันนี้ณตอนนี้ที่ติดตรงแฮนด์
อืม
ที่จะติดนะนะ
อืม
ติดตรงแฮนด์ว่าแฮนด์เนี่ยมันควรจะมาอย่างเงี้ยเราสามารถถือแฮนด์อย่างนี้ได้สบายๆแต่อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่
อืม มันหนีบมือใช่ปะ
อ่าไอ้สิ่งที่เคยคิดว่ามันจะมีปัญหาก็คือตรงนี้เข่ากับแฮนด์ตรงนี้อ่าถ้าเราเอาตรงนี้ขึ้นมาไม่สูงพอเนี่ย
อืม
เข่าจะมาติดแฮนด์ทำให้การปั่นมีปัญหาแต่มันพอดีมันมีไอ้รุ่นนี้มันยืดหยุ่นได้ยาวเราก็ยกสูงได้ก็ยกสูงตรงนี้ก็สูงขึ้นมาอีกก็เลยจบปัญหาตรงนี้ไปปัญหาเรื่องแฮนด์ติดเข่า
อืม
แล้วก็อ๋อเรื่องตรงนี้มันโยกเยกโยกเยกได้นิดหน่อย
อืม
เพราะว่ามันเป็นคอพับจักรยานพับคอจักรยานพับซึ่งดูมันอาจจะไม่แข็งแรงแต่เขาออกแบบมาแล้วให้มันยืดหยุ่นให้มันยืดหยุ่นได้
อันนี้ อันนี้เอาขึ้นรถได้ไหม
ขึ้นรถได้ขึ้นรถได้เห็นไหม
มีตัวไหน
จุดพับอยู่ตรงนี้คุณถอดน็อตแปดตัวใช้เวลาหน่อยอ่าเดี๋ยวผมจะรีวิวว่าการใช้เวลาถอดน็อตแปดตัวและการพับใช้เวลาแค่ไหนคือการดีไซน์ไอ้ตัวเนี้ย
อืม
จะบอกว่าเผื่อสำหรับการเก็บเข้าหลังรถอยู่ตรงนั้น
อืม
เข้าหลังรถอ่ารถ เอส ยู วี หรือรถปิกอัพเนี่ยได้เลย
อืม
ก็คือขั้นตอนให้เร็วที่สุดง่ายที่สุดเนี่ยตอนนี้ยังติดปัญหาเรื่องว่าใช้เวลาในการถอดเบาะเนี่ยผมยังไม่เคยจับเวลานะแต่ดูเหมือนมันจะยากมันจะไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่แต่หลักการของผมก็คือว่าต่อไปเนี่ยจะดีไซน์ให้ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีปั่นถอดมาแบบแมนนวลเนี่ยใช้มือถอดออกปุ๊บเอาเก็บได้เลยเอาข้างหลังรถได้เลยไม่ต้องมาใช้เครื่องมือในการถอด
อืม
ณตอนนี้ต้องใช้เครื่องมือในการถอดเพื่อเพื่อให้มันเสถียรเพื่อให้มันใช้งานได้สะดวกก่อนในการพัฒนาเบาะเวอร์ชันที่สองเนี่ย ตรงนี้จะต้องคลายด้วยมือได้ อ่าเขาเรียกว่า quick release ก็คือให้ปลดได้เร็ว
อืม
ปลดปุ๊บ เอาไปวางไว้หลังรถ
อืม
เสร็จแล้วก็มาพับตรงนี้ พับตรงนี้
อ่ะอันนี้นะ
ในในการพับเนี่ย
อ่ะ
จะไม่ให้เกินสิบนาทีอ่ะห้านาทีหรือสิบนาที เพื่อที่จะคนที่ก็ต้องการมีกิจกรรม outdoor นะ เอาตัวนี้ไปใส่รถหลังรถไปปั่นตามเขื่อนตามอะไรต่างๆ สามารถทำได้
อืม
ก็ ตรงนี้ได้มาโอเคมั่นคงแล้ว แต่ยังไม่สวยปรับปรุงความสวยงามแค่นั้นเอง
อืม